ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับ กับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดมาคุยถึงประเด็นที่ มีความข้องใจ มีการสอบถามกันเข้ามาบ้างนะครับ เกี่ยวกับ หลักในการอาบน้ำล้างคอก ซึ่งเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นมือเก่า เลี้ยงมานาน ก็อาจจะไม่ได้ใส่ใจ เพราะมีหลักปฏิบัติของใครของมันอยู่แล้ว ก็ต้องพูดก่อนนะครับว่าการอาบน้ำให้หมู การชำระล้างคอกทำความสะอาดนั้น จะทำเวลาไหนมันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ มันขึ้นอยู่กับความสะดวก และก็แต่ละเล้าแต่ละฟาร์มก็จะบริหารจัดการแตกต่างกันไป แต่มือใหม่ๆบางท่านอาจจะมีความกังวล ถึงได้มีการสอบถามเข้ามา ว่าสมควรที่จะอาบน้ำให้หมูตอนไหน ล้างคอกตอนไหน อันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ ที่ผมเคยใช้มานะครับ ตั้งแต่เลี้ยงหมู มาแชร์กัน ให้พี่น้องชาวเลี้ยงหมู โดยเฉพาะมือใหม่ๆ เลี้ยงแบบบ้านๆ ได้ฟังได้ชมกัน ครับสำหรับการล้างคอกหรือว่าการอาบน้ำให้หมูนั้น ไม่จำกัดเวลาครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมความสะดวกของเรา แต่มันจะมีผลด้อยผลดี ก็เปรียบเสมือนเหรียญสองด้านนั่นแหละครับ การอาบน้ำให้หมูแต่เช้าเราก็จะเหนื่อยแต่เช้า ใช่ไหมล่ะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นหลักของการบริหารจัดการในด้านสุขาภิบาล คิดเอาง่ายๆครับ หมู เขานอนมาทั้งคืน ในระหว่างคืนนั้น ทั้งฉี่ ทั้งมูล มันก็หมักหมมอยู่นั่นแหละครับ ในคอกในเล้าเรา มันจะมีกลิ่นมีแก๊ส นะครับ โดยเฉพาะแก๊สแอมโมเนียเนี่ยก็สามารถทำให้หมูอ้วกหมูไอหมูจามได้นะครับ ก็คิดดูเขานอนดมสูดดมอยู่ทั้งคืน เป็นเวลาหลายชั่วโมง ก็คิดถึงสภาพสิ่งแวดล้อม มันก็อาจจะกระทบบ้างนะครับกับหมู ถ้าตื่นเช้ามา เรามาทำความสะอาดเราก็จะได้ ล้างชะล้างขับสิ่งสกปรกพวกนั้นออกไป มันก็จะทำให้อากาศสดชื่นขึ้น หมูเราก็จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ นะครับ นี่ก็คือหลักแห่งความเป็นจริง ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าท่าน จะมีความสะดวกตอนไหน นะครับ เปรียบง่ายๆคือเช้ามาก็ล้างหน้าฮะก่อน กินข้าว เหมือนคนเรา แต่ส่วนมากที่ผมปฏิบัติอยู่ผมก็จะยังไม่ล้างหรอกครับเช้ามา ผมก็จะให้อาหารเลย หลังจากนั้นสักพักผมให้อาหารเสร็จผมก็จะล้าง เพื่อที่เขากินอาหารเสร็จเขาจะได้นอนแบบสบายๆไม่ได้สูดอากาศที่ มีกลิ่น ที่ไม่รันจวนนักนะครับ นี่ก็คือเหตุผล ส่วนถ้าใครไม่ว่างก็สายๆก็ไม่เป็นไรครับสายๆมาแล้วค่อยอาบน้ำให้หมู แต่อย่าไปอาบขณะที่ร้อนมากๆนะครับแดดเปรี้ยงๆหรือเวลาเที่ยงเนี่ย ก็ต้อง พินิจพิจารณาด้วยนะครับการอาบน้ำให้หมูหรือล้างคอกเนี่ย เที่ยงหมูร้อนๆเนี่ย ไปอาบน้ำไปล้างคอกน้ำโดนตัวหมูเนี่ยหมูอาจจะมีอาการช็อกนะครับถ้าร้อนมากๆ มันก็เปรียบเสมือนเหรียญสองด้านอย่างว่าแหละครับ การที่อาบน้ำให้หมูตอนร้อนๆนั้น ก็มีความเสี่ยง นะครับ ส่วนที่คอกที่เราผมบางวันผมก็ล้างคอก2 ครั้ง นะครับขึ้นอยู่กับ ความขยัน และความเหมาะสม นะครับ ถ้าเป็นอากาศร้อนๆมากๆผมก็จะพรมน้ำนะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยให้โดนตัวหมู ผมก็จะฉีดลงพื้น ให้มันเกิดอาการเย็น นะครับ แล้วค่อยมาล้างทีหลัง นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแต่ละฟาร์มแต่ละเล้าก็จะปฏิบัติไม่เหมือนกัน ข้อสำคัญก็คืออย่าให้ มีผลกระทบต่อ สุขภาพ ของหมู กับการที่หมูจะกินอาหารได้ดีเจริญอาหารบริโภคอาหาร ก็คือเขาจะต้องเย็นสบาย ก็เหมือนคนเรานี่แหละครับร้อนๆนี่ทานข้าวไม่ค่อยอร่อยนะ ทำงานมาเหนื่อยๆแล้วร้อนทานข้าวเลยเนี่ยหงุดหงิด แน่นอนแต่ถ้าได้มานั่งพักสักพัก อาบน้ำชำระร่างกายให้ เย็นลงแล้วมาทานข้าวก็จะอร่อยหมูก็เช่นเดียวกันครับ ดังนั้นแล้วก็ สุดแท้แต่ท่านจะพินิจพิจารณานะครับกับคำถามนี้ เผอิญว่าท่านนั้นได้เข้ามารับฟังรับชมอีกรอบ นะครับ ส่วนการเลี้ยงหมู ไม่อาบน้ำเลยผิดไหม2 วัน 3 วันค่อยอาบ ถ้าให้ผมตอบผมก็ว่าไม่ผิดนะครับ แต่ผลกระทบมันจะตามมา ก็คือความสกปรก ในด้านสุขาภิบาล แล้วก็อาจจะทำให้หมูท่านบริโภคอาหารน้อยลง โตช้า นะครับแต่ถ้าเลี้ยงแบบหมูหลุม ก็ไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นต้องอาบน้ำ เพราะพวกนั้นเขาไม่อาบน้ำอยู่แล้ว นะครับมันเป็นความเคยชิน แล้วก็มันจะหมักหมมเป็นแก๊ส ลงไปเขาก็จะมีพวก EM หรืออะไรทำนองนั้นนะครับที่ไปช่วยในการย่อยสลายแต่สำหรับเลี้ยงแบบเราท่านๆเนี่ยเราจะต้องจำเป็นนะฮะในการอาบน้ำในการล้างคอกแต่ละวัน อย่างน้อยๆก็เอาวันละครั้งนะครับ ส่วนของผมผมก็จะมีส้วมน้ำอยู่เนี่ยให้เขาเข้าไปเล่นไปอาบไปนอน นะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับในหน้าร้อน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาตอบ มาพูดคุยถึงประเด็นในคำถามนี้แต่เพียงแค่นี้นะครับก็ ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังและก็รับชม ดูอาจจะไม่มีสาระ แต่ถ้าฟังดีๆก็อาจจะมีนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านใดที่ กดไลค์กดแชร์ มีท่านใดที่เข้ามารับฟังใหม่ๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนรักอิสระเพื่อที่จะได้ นำสาระ ดีๆมาฝากในโอกาสต่อไป มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา ของคนทำช่อง YouTube ของคนเลี้ยงหมูมีอะไรก็ปรึกษากัน ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี